ยินดีต้อนรับสู่ Thai raths TV วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับขีปนาวุธต่อต้านเรือรบที่ทรงพลังที่สุดรุ่นหนึ่งของจีน คือ Y J-12 ขีปนาวุธชนิดนี้พัฒนาโดยประเทศจีนเพื่อใช้กับเรือรบ เครื่องบินและแพลตฟอร์มต่างๆ มีความสามารถพุ่งเป้าหมายด้วยความเร็วเหนือเสียงถึง3 มัคทำให้ยากต่อการสกัดกั้นจากระบบป้องกันภัยทางอากาศของข้าศึก YJ12 มีระยะยิงไกลถึงประมาณ 400 กิโลเมตร และสามารถติดหัวรบระเบิดขนาดใหญ่ได้ ซึ่งมีพลังทำลายสูงมากขีปนาวุธรุ่นนี้ถูกออกแบบมาเพื่อโจมตีเรือรบขนาดใหญ่ เช่นเรือบรรทุกเครื่องบินและเรือพิฆาตทำให้ประเทศที่มีอาวุธนี้ถือว่ามีศักยภาพในการป้องกันทะเลที่น่าเกรงขาม จีนได้ติดตั้ง YJ-12 กับเครื่องบินทิ้งระเบิด H-6K และกำลังพัฒนาให้สามารถยิงจากเรือรบและรถยิงจรวดภาคพื้นดินอีกด้วย นี่คือหนึ่งในหมากสำคัญของจีนในยุทธศาสตร์ทางทะเลยุคใหม่ อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai raths TV เพื่อไม่พลาดข่าวสารด้านการทหารทั่วโลก